ครับขอบคุณ เอ็น แม็ก ครับจาก ปู่เจ้าสมิงพราย ยอดจัดงาน แปด ดี ไปครับ สุดพลังสุดฝีมือ โอ้โหสวยมากครับตรงนี้อันนี้คาร์บอนแท้ครับอันนี้คาร์บอนเอ่องาน แปด ดี เรียบเทียบเทียบเคียงได้นะฮะ แล้วก็ จัดลายฟอสข้างไปด้วยครับ สวยมาก ไม่เพียงเท่านี้นะคุณพี่จัดหมวก วีโบล่าไปด้วยครับแถมเอ่อบลูทูธ โหหมวกนี้ original เลยนะครับ หมวกดราก้อนบอล แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ใบในประเทศไทยครับ แล้วก็ลายฟอสครับสวยมากตรงนี้เป็นงาน แปด ดี เช่นกัน เทียบเคียงได้ครับงาน แปด ดี กับของแท้นะครับไปกันได้นะครับ ไปกันได้เงาพอๆกันด้วย ไม่เหลืองแน่นอน ฟอสสวย สวยมาก ขอบคุณ เอ็น แม็กซ์ สปด้วยนะครับโอ้โหนี่งานแท้ แปด ดี ไปกันได้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ